น้ำท่วมนี้ ใหม่ โอ้โหไหลน้ำลงมาเลย อะไรครับ โอ้อะไรวะ โอ้โห เฮ้ยอะไรเป็นอย่างงี้อ่ะ ไม่ใช่แล้วเนี่ย โอ้โห ขนาดโหดอ่ะ โอ้โหปลาช่อนโหดจริงๆว่ะ แต่คนอ่อนนี่หายเลย <laughs> มีตามอยู่ใกล้ครับอยู่ใกล้อยู่ใกล้ เอากัดอีกครับกัดแล้วครับอยู่แล้วอยู่แล้วบอกแล้วอยู่แล้วครับ กบยางลุงลังครับกบยางลุงลังอยู่แล้วมันกัดหลายทีนี่เลย นี่เลย มันกัดหลายทีครับ เนี่ยนี่แหละไซส์อย่างนี้นะครับที่มันกัดไม่ค่อยติดนะครับ ไซส์แว้น นี่ครับกับกบยางลุงลังสีเขียวครับ โอเคครับสุดยอดมากเลยครับ วันนี้มากับ น้าเอ็กซ์ครับยามเย็น
นะเทสกบยางลุงลังครับ
มาตี
ที่มีผลงาน หน่อยหลายปันไหนรอชมครับ
ครับผม ไปเลย
กันอาจารย์
อะไรวะเอากันแล้วครับกันแล้วครับคุณเอกโอ้ยกัดปลากัดไม่โดน
กันแล้วกันแล้ว มองขวดเลย
ปลาเหยื่อยังอยู่ข้างบนอยู่เลย
ใส่สวยด้วยมั้ย
กัดแล้วครับเมื่อกี้
โอ้ โหอาจารย์ โอ้ยออกกินแล้ววะ โอ้โหกูต้องเปลี่ยนเยอะให้ ใส่ไงได้มัน งานวัดของเจ้าด้วย
เอาตามมาครับมีตัวตามมาครับมีตัวตามมา มีตัวกูว่าแล้ว อยู่แล้วครับอยู่แล้วกบยางลุงลังครับอีกแล้วครับตัวที่สองครับ
โอ้ไซส์สวยเนี่ยว่ะ
ตัวที่สองครับผมตัวที่สองโอ้โห
กัดเบาๆไหมใส่
กัด
สวยป่ะ
มาอีกแล้วครับตัวที่สองครับกบยางลุงลัง สุดยอดมากเลยครับโอ้โห นี่ครับหมายนาครับ น้าเอ็กต่อครับน้าเอ็กครับน้าเอ็กต่อครับอันนี้ตัวที่สองแล้วนะครับ โอ้กัดดีมากเลย โอเคครับกบยางลุงลัง สุดยอดมากครับ เอา จะรอชมคนน้าเอ็กครับ เขาจะได้ตัวหรือเปล่าวันนี้ <laughs> ต้องรีบครับใจเย็นช้าๆเคาะมาช้าๆครับ ถ้ามีตัวเนี่ยมันก็สวบกลับเลยแหละ
Oh no!
เราจะเอาให้ได้ครับ ว่าอยู่ใกล้ๆครับอยู่ใกล้ๆครับอยู่กันอยู่ใกล้ๆครับ <laughs> มันไล่มาใกล้ๆครับเนี่ยโอ้ยตัวที่สามครับตัวที่สามอีกแล้วตัวที่สามอีกแล้วครับ
โอ้ยติดฟัง
นี่ครับตัวที่สามนะครับปลาช่อนนา นี่เลยเดี๋ยวให้ดูตัวที่สาม เอ้ย นี่ตัวที่สามแล้วอ่ะขออนุญาตปลดนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงสามตัวแล้วนะครับ รู้ว่าเห็นหรือเปล่า นี่ครับสามตัวแล้ว โอเคครับเดี๋ยวตีต่อครับ เนี่ยนายเอกก็ยังตีครับเนี่ย ก็ยังหาตัวแรก <laughs> แต้มแรกอยู่ครับยังหาไม่ได้ครับ สู้ๆครับผม
ล้างน้ำมันครับ
เฮ้ย ตามมาอีกนะครับตามมาอีกแล้ว โรงงานมันก็เยอะอยู่ประจักษ์แล้วเหรอ
ซื้อบ่อ๋อโรงงานใหม่เขาตั้งกันบ่
ใช่
โรงงานใหม่เขาตั้งกันบ่
น่าจะแม่นนะมั้ง
โอ้ไปสมัครกันแล้ววะ ก็บอกแย่นะแย่ก่อน แตกแล้ว ครับก็สี่ตัวแล้วเว้ย
ตัวที่หาจะอยู่นี่นี่ ว่าแล้ว เอาตัวที่ห้าได้แล้วครับตัวที่ห้าเฮ้ย ดู ตัวที่ห้าครับเนี่ย ตัวที่ห้าครับ นี่เลยตัวที่ห้า โอเคครับสุดยอดมากเลยครับกัดกุยางรุงรังสีเขียว เหมือนเดิม นี่ครับ โอเคครับ